โอ้ยไปสัมมนารอบนี้เหนื่อยเนาะ
นั่นน่ะดิพี่แต่ก็ไม่แปลกหรอกไปต่างจังหวัดตั้งหลายวันอ่ะมันก็เหนื่อยอยู่แล้ว
เอ๊ะ มายนั่นใช่แม่สามีมายหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยแล้วทำไมเขามาเก็บขยะอยู่แบบนี้อ่ะ
งั้นมายขอตัวก่อนนะ แม่คะ แม่มาทำอะไรอยู่ตรงนี้คะเนี่ย
ไม่ไม่กลับมาแล้วเหรอลูกแม่เก็บขวดได้ต้องเยอะเลยเดี๋ยวแม่เอาขวดไปขายแล้วเราไปหาซื้ออะไรกินอร่อยๆกันนะ
แล้วทำไมแม่ถึงต้องมาเก็บขวดอยู่แบบนี้คะ
ก็ป๊อปเขาไม่ให้เงินแม่เลยแม่ก็เลยออกมาเก็บขวดขายจะได้มีเงินติดตัวอยู่บ้าง
ไม่ต้องเก็บแล้วค่ะแม่กลับบ้านกันค่ะ
ไม่แต่แม่เสียดายอ่ะแม่เก็บขวดเนี่ยมาทั้งวันเลยนะ
งั้นเดี๋ยวมาช่วยเก็บแล้วกันนะคะ
จ้าลูก
งั้นกลับบ้านกันค่ะแม่ ไปค่ะแม่ พักผ่อนนะคะแม่
ไม้นี่ไม้กลับมาแล้วเหรอทำไมกลับมาเร็วจังอ่ะมามานั่งก่อนสิ เออแม่ เดี๋ยวแม่ไปเอาผลไม้มาให้หน่อยนะครับแล้วก็ แม่ทำอาหารเลยก็ได้นะ เอาเป็นปลาก็ได้แม่แม่เขาชอบกินปลา
ได้ลูกเดี๋ยวแม่จะเข้าไปในครัวทำให้นะ มามาลูกแม่ไปเก็บ
มามานั่งก่อนนะ
ปล่อยเลย มายไม่นั่ง นี่พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะพี่ปล่อยให้แม่ทำงานบ้านคนเดียวหมดเลยเหรอ
อะไรเนี่ยไมค์พูดอะไรของไมค์ นี่อย่าบอกนะว่าไมค์โกรธพี่ตอนที่ไมค์ไปสัมมนาที่ต่างจังหวัดแล้วพี่ไม่มีเวลาให้อ่ะหรือว่าไมค์โกรธที่พี่ไม่โทรหาไมค์ นี่ไมค์อย่าโกรธพี่เลยนะพี่เนี่ย ซื้อเสื้อผ้าที่ไมค์ชอบมาให้ด้วยนี่ดู นี่พี่จำได้นะว่าไมค์ชอบตัวนี้อ่ะ
เสื้อผ้างั้นเหรอพี่ นี่พี่ทำอะไรอยู่พี่รู้ตัวบ้างไหมพี่กำลังทำให้ครอบครัวของเราอับอายขนาดไหนอะ
อะไรอะไมค์ไมค์พูดเรื่องอะไรของไมค์พี่ต้องอายกับอะไร
ก็แม่พี่ไง พี่พาแม่พี่มาจากต่างจังหวัด แล้วพี่ปล่อยให้แม่พี่ออกไปเดินเก็บขวดขายข้างนอกได้ยังไงทำไมตอนที่มายไปสัมมนามายไม่อยู่บ้านเนี่ยทำไมพี่ถึงไม่ให้เงินแม่ใช้บ้าง พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงชาวบ้านแถวเนี้ยเขาเห็นแม่เดินเก็บขยะเขาก็นินทากันหมดแล้ว นั่นแม่พี่นะ ความผิดชอบชั่วดีของพี่เนี่ยมันหายไปไหนหมด
นี่ไมค์มันไม่เกี่ยวกับพี่สักหน่อย ก็แม่พี่เขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วปะ เขาก็ชอบหาคิดหาทำอะไรผิดๆของเขาเองอยู่แล้ว ขนาดแค่เขาซักผ้าเนี่ยเขายังซักไม่สะอาดเลย พี่จะเอามาใส่ มันยังสกปรกและใส่ไม่ได้เลย
พี่พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ย มายอยู่กับแม่มาเป็นเดือนแล้ว มายช่วยแม่ทำงานบ้านแล้วแม่เขาก็เป็นคนทำอะไรสะอาดอยู่เสมอ เขาไม่มีทางทำอย่างที่พี่บอกหรอกนะ พี่ป๊อป ตอนนี้เราสองคนมีลูกกันแล้วนะ พี่ช่วยทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกหน่อยได้ไหม พี่เคยคิดไหม ว่าถ้าเกิดลูกโตมาแล้วลูกทำแบบนี้กับพี่บ้างอะพี่จะรู้สึกยังไงเคยคิดถึงเรื่องนี้บ้างไหม
ทำไมอะไม ไอสิ่งที่พี่ทำมันแย่ขนาดนั้นเลย พี่อกตัญญูมากเลยใช่ไหม ตั้งแต่ที่พ่อเสียไป แม่เอาสมบัติทุกอย่างให้ปิ๊กมัน เพียงเพราะแค่มันเป็นพี่ชายคนโต แล้วมันกับเมียของมัน ก็ใช้เงินไปจนหมด แต่มันกลับทิ้งให้พี่ต้องดูแลแม่เนี่ย
พี่ป๊อป แล้วทำไมอยู่ๆพี่ถึงมาถามหาความยุติธรรมเอาตอนนี้ พี่ พี่ลืมทุกอย่างไปหมดแล้วเหรอ พี่เป็นคนบอกมาเองไม่ใช่หรือไง ว่าชีวิตตอนเด็กของพี่เนี่ย มันทั้งลำบาก แล้วก็เหนื่อยกันมาขนาดไหน พ่อแม่พี่เขาต้องทำงานก่อสร้าง พี่ชายของพี่ก็ไม่ได้เรียนหนังสือ เขาเสียสละให้พี่ได้มีการศึกษา มันสมควรแล้วไม่ใช่เหรอพี่ ที่ตอนที่พ่อของพี่เสียไปเนี่ย แม่เขาจะยกทุกอย่างให้กับพี่ชายพี่เพราะเขาไม่เคยได้อะไรเลย เขาให้พี่กันมาตลอดนะ
ไม่ แต่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เพราะไอ้ปิ๊กมันไม่อยากเรียนมากกว่า แล้วมันก็โยนความกดดันโยนความหวังทุกอย่างมาไว้กับพี่ แต่พี่ดันทำได้เว้ย พี่ดันทำสำเร็จ พี่มีงานทำพี่มีบ้าน ตอนนี้พี่มีทุกอย่าง แต่สุดท้ายไม่มีใครให้อะไรพี่เลย พี่ต้องมารับผิดชอบทุกอย่างเอง แบบนี้มันสมควรแล้วเหรอไม่
ป๊อป พี่มีความคิดแบบนี้ได้ยังไง พี่ลืมทุกอย่างแล้วจริงๆเหรอ พี่กำลังหลงอยู่กับอะไรอะ ที่ผ่านมา พี่ลืมไปแล้วเหรอ ว่าก่อนที่แม่พี่เขาจะเลิกทำงานเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น แม่เขาประสบอุบัติเหตุกับงานก่อสร้างของเขาไม่ใช่เหรอ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่ของพี่ต้องออกจากเรียน แล้วก็มาทำงานหาเงินช่วยพ่อพี่หาเงินเพื่อส่งพี่เรียนจนจบ พอครอบครัวพี่ ไม่ได้มีเงินพอที่จะส่งทั้งพี่และพี่ชายของพี่เรียนจนจบโดยที่แม่ไม่ได้ทำงาน นั่นมันไม่ใช่ความเสียสละหรอพี่ ทุกวันนี้ พี่เรียนจบมหาลัยดัง พี่มีงาน มีเงิน มีชีวิตที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีบ้านที่สมบูรณ์ มันไม่ใช่เพราะความเสียสละของพี่ชายพี่ในวันนั้น ที่ให้พี่ได้เรียนหนังสือ ไม่ใช่เพราะความลำบากของแม่ ที่ส่งพี่เรียนจนจบเหรอ พี่ยังมีจิตสำนึกอยู่บ้างไหมอะ ทำไมพี่ถึงเอาแต่คิดเองเออเองอยู่คนเดียว พี่ควรที่รู้จักจะขอบคุณคนอื่นบ้างนะ
พี่ขอโทษ พี่อาจจะคิดเข้าข้างตัวเอง จนลืมคิดถึงคนอื่นจริงๆพี่เอาแต่หลงอยู่กับ ความสำเร็จ โดยลืมจุดเริ่มต้น แล้วก็ลืม ว่าใครเป็นคนสนับสนุนพี่มาตลอด
มายดีใจนะ ที่พี่ยังคิดได้วันนี้ มันยังไม่สายเกินไปหรอกนะพี่ คำขอโทษของพี่อะ ไม่ต้องเอามันมาพูดกับมายหรอก ไปบอกกับแม่ แล้วก็ขอบคุณเขาด้วย
มา มากินผลไม้กันเร็วลูก
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับแม่ ขอโทษจริงๆ กับทุกอย่างที่ผ่านมา
ป๊อป ป๊อปจะขอโทษแม่ทำไม ป๊อปไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ลูก
แม่ครับ ผมขอโทษ ที่ผมดูแลแม่ไม่ดี ปล่อยให้แม่ต้องไปลำบาก แล้วผมก็ขอบคุณนะครับ ที่แม่ดูแลผมดีมาตลอด แต่ผมกลับไม่เคยเห็นคุณค่ามันเลย หลังจากนี้ไป ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเลย
ป๊อป ป๊อปลุกขึ้นเถอะลูก ป๊อป แกมีบ้านให้แม่อยู่ มีที่ซุกหัวนอน และมีอาหารให้แม่กินทุกมื้อ แล้วเห็นแกเติบโต แค่นี้แกก็ดูแลแม่เป็นอย่างดีแล้วนะลูก
ผมรักแม่นะครับ
จ้าลูกแม่ก็รักป๊อบนะ
อย่ารอให้ตัวเองคิดได้แล้วค่อยตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ เพราะวันที่เราคิดได้นั้น เราไม่มีทางรู้เลยว่าพ่อแม่ยังอยู่กับเราหรือเปล่า